ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ การปลูกมันสำปะหลัง ก็เริ่มต้นหลายปัจจัยนะครับ เริ่มที่แรกก็คือการเตรียมดินนะครับ การเตรียมดินแปลงปลูกของเฮานะครับ เมื่อเฮาเก็บผลผลิตแล้วนะครับ เก็บทำความสะอาดในแปลง เมื่อฮอดหน้าปลูกนะ ช่วงพฤษภาเนาะครับ แล้วก็เตรียมแปลงดิน การเตรียมแปลงดินก็คือการไถนะครับ ไถด้วยผานสาม ไถครั้งแรกก็คือไถด้วยผานสามให้เลิกที่สุดพี่น้อง ตากแดดไว้ จากนั้นเฮาก็เอาขี้ไก่แกลบ ขี้ไก่แกลบมาหว่านให้ทั่วแปลงนะครับ ไร่ละ 600 กิโล เพื่อหยังพ่อพี่น้อง เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุ ให้ดินของเฮาได้ร่วนซุยนะครับ ให้ดินของเฮาได้ร่วนซุย ฮากมันของเฮาก็สิสามารถชอนไชไปได้นะครับ หลังจากหั้นเฮามาไถกลบนะครับ ไถกลบแล้วก็มาไถยกร่อง การยกร่องแปลงมันพี่น้อง อย่าให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ เฮาให้เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู มันจะซอยอุ้มน้ำได้นะครับ ซอยอุ้มน้ำได้ ยามหัวมันใหญ่ มันก็สิบ่โผล่ออกมานอกร่องนะครับ นี่คือการที่มัน การเตรียมดินที่ดีนะครับ ดำเลยครับ ดินดำครับ เฮาใส่ขี้ไก่แกลบแล้วก็ นอกจากนั้น อ้อ ผมลืมไป นอกจากใส่ขี้ไก่แกลบแล้ว เฮาใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 สูตรเสมอ 15 15 นะครับ หว่านทั่วแปลงคือกันพร้อมกันกับขี้ไก่แกลบนะครับ ก่อนไถกลบ ไร่ละ 50 กิโลพี่น้อง ไร่ละ 50 กิโล ก็จะได้ดินดำลักษณะจั่งซี้ มีทั้งอินทรีย์วัตถุ มีทั้งอาหารของพืช ทั้งอาหารของดินนะครับ จากนั้นเราก็เตรียมท่อนพันธุ์ ท่อนพันธุ์ก็เป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ท่อนพันธุ์ต้องหาข้อถี่ๆ พี่น้อง หาข้อถี่สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เฮาตัดท่อนพันธุ์นี่ก็บ่ให้เกิน 1 เดือนนะครับ ถ้าได้ 20 มื้อ 20 วันแฮ่งดีพี่น้อง ก่อนเฮาจะลงแปลงปลูก ตัดไว้ประมาณ 20 วันนะครับ มัดเป็นมัดเป็นมัด เอาไปจุ่มกันไว้นะครับ จากนั้นตอนเฮาสิตัดเป็นท่อน เฮาก็ฉีดด้วยสารป้องกันเพลี้ยไฟนะครับ ป้องกันเพลี้ยต่างๆ นะครับ ป้องกันปลวก แล้วก็ใส่สารกระตุ้นฮาก เพื่อให้ฮากเดินดีนะครับ เอาไปฉีดให้ชุ่มเลยพี่น้อง ฉีดให้ชุ่มเลยนะครับ เฮาก็มาตัด ประมาณท่อนละ 20 เซนที่เขายกร่องไว้นะครับเนาะ ระยะห่างประมาณ 60 ถึง 90 เซนนี่แหละนะครับ ระยะต้น ระยะแถวมันก็จะเป็นการยกร่อง แล้วแต่ร่องของรถไถเพิ่นสิเฮ็ดมาร่องกว้างร่องแคบปานใดก็น่าสิอยู่ในประมาณเมตร 20 เนาะนะครับ ก็พอดี เป็นหยังจั่งเอา 60 เซนพี่น้อง ระยะห่าง เพื่อความสะดวกในการกำจัดวัชพืชนะครับ หลังจากที่เฮาปักท่อนพันธุ์แล้ว เฮาก็ฉีดด้วยยาคลุมหญ้า มันนี่นะครับ จะเริ่มแทงรากฝอยรากแขนงนะครับ หลังจาก 45 มื้อขึ้นไป มันจะแทงรากฝอยรากแขนง ออกมาหากินอาหารนะครับ เพื่อไปเลี้ยงลำต้น เพื่อไปเลี้ยงใบ ให้เจริญเติบโตให้แข็งแรงนะครับ อีกอย่างหนึ่งระยะห่างนี่จะเป็นระยะห่างที่ดีที่สุด เพราะว่าแสงนะครับ ต้นพืชจะได้รับแสงนำพี่น้องนะครับ ช่วง 1 ถึง 3 เดือนนะครับ เป็นช่วงที่พืชต้องการสร้างลำต้น สร้างใบนะครับ เฮาก็ใส่ปุ๋ยสั่งตัด เอามาผสมเองเลยพี่น้อง สูตร 4600 18 46 0 แล้วก็ 0060 เอามาผสมกัน 1 ต่อ 1 นะครับ 1 ต่อ 1 ต่อ 1 นะครับ 1 เท่าเท่ากันเบิดสามอย่างนะครับ เฮาก็มาหว่าน ช่วง 3 เดือนนี่แหละครับ เฮาก็มาหว่าน เพื่อให้สร้างลำต้นแข็งแรง เพื่อให้มีใบมียอดที่แข็งแรง เพื่อให้ลงหัวลงราก ตอนนี้เน้นให้เสมอพร้อมไปพร้อมกันนะครับ ไปพร้อมกัน หลังจาก 3 เดือนไปหา 4 เดือน พอมันจะเริ่มลงหัวแล้ว 3 เดือนขึ้นไปนี่เริ่มลงหัวแล้ว เฮาก็ใส่ตัวหลังหนักแหน่จักหน่อยนะครับ เฮาก็มาใส่ 1 ต่อ 1 ต่อ 3 นะครับ ก็หมายความว่า 4600 1 กิโล อัตราส่วนนะครับ 18 46 0 1 กิโล 0060 3 กิโลนะครับ เฮาจะมาเน้นตัวหลังว่ามันจะเริ่มลงหัวแล้วนะครับ มันจะเริ่มลงหัวจาก 3 เดือนไปนี่ จริงๆ แล้วเริ่มมาตั้งแต่ 2 เดือนแล้วแหละนะครับ แต่จะมา 3 เดือนเขาจะกินอาหารหลายนะครับ เริ่มกินอาหารหลายแล้ว พอถึง 4 เดือนขึ้นไปนะครับ ฮากฝอยฮากแขนงเพิ่นนี่นะครับ จะเริ่มหลุดออกได้ครับ จะเริ่มหลุดออก จะเหลือแต่ ฮากถือว่าเป็นหัว สรุปแล้วก็คือเป็นหัวมันนะครับ 4 เดือนถึง 5 เดือน เฮามาใส่ปุ๋ยสูตรระเบิดหัวพี่น้องนะครับ เฮาก็นำใส่ 0060 ไปเลยครับ เป็นสูตรระเบิดหัวใส่เข้าไปนะครับ จะซอยให้สร้างแป้ง สร้างน้ำตาล น้ำหนักดีนะครับ หลังจาก 4 เดือนไปแล้ว 4 เดือน 5 เดือนไปแล้ว ฮากแขนงกับฮากฝอยจะเริ่มขาดออก เกือบบ่มีฮากพวกนั้นเลย จะเหลือแต่หัวนะครับ ทีนี้การดูดซึมซับเอาปุ๋ยก็สิน้อยลงนะครับ ก็สิน้อยลง เฮาก็จะมาเพิ่ม เฮาก็มาฉีดปุ๋ยเกล็ดทางใบเอา เพราะว่าเขาจะรับอาหารจากทางล่างยากแล้วนะครับ เฮาก็มาฉีดปุ๋ยเกล็ด ก็จะเฮ็ดให้ซอยสังเคราะห์ ได้รับอาหาร สารอาหารเพียงพอนะครับ ลงมาเลี้ยงหัวทางลุ่มครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง หัวถ้าเขาดก เขาจะดกตั้งแต่ 2 เดือนพู้นพี่น้อง นี่ หัวดก หมายถึงหัวดกแล้วนะครับ นี่ครับ ครับ ถ้าดินสมบูรณ์พี่น้อง ถ้าดินสมบูรณ์ มันก็หัวใหญ่ตั๊ว โซ่หัวเลยครับ นะครับ เป็นชั้นบนนะครับ เพราะมันจะมีสองชั้น สามชั้นนะครับ ครับ นี่ฮากแขนงก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ฮากฝอยนี่เบิดแล้วพี่น้อง ฮากฝอยเบิดแล้ว ครับ ดังที่ผมเว้านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง บ่ว่าสิเป็นการบำรุง ปรับปรุงบำรุงดิน บ่ว่าสิเป็นท่อนพันธุ์ ต้องหาข้อตาถี่ๆ แน่นะครับ แบบปลอดเชื้อโรค ปุ๋ยนะครับ ก็ต้องใส่ตามจังหวะ ตามอายุ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่บ่เคยปลูกมาก่อน อยากลองหันมาลองปลูกมันเบิ่ง ก็ขออนุญาตแนะนำนะครับ ครับพี่น้อง จะใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องของผมพ่อใหญ่กิ คนป่าไทบ้านนะครับ เอามา แชร์สู่พี่น้องเฮาได้รับชมกันนะครับ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัย ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ต่างๆ ขอบคุณกำลังใจนะครับ ที่ให้พ่อใหญ่กีด้วยดีเสมอมานะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จสุขุสุขคนนะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ